สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Paladin นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับการเล่น Multi Kill เราเล่นทุกโหมดเลยครับ เราจะเล่นโหมดอะไรก็ได้ เราไปดูกันดีกว่าเราจะเล่นอะไรดี รอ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 มา เริ่มกันเลยนะจ๊ะ
Team Deathmatch.
ผมขอเป็น
Choose your champion.
Viktor
Viktor. Customize your champion.
จัดไปครับ กับ Viktor ตัวนี้เราจะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะเออ
You can't intimidate me.
โอเค พร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รอเบอร์บาบพร้อมจะมาลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย เอาละพักพวกไปต่อ
Let's get this done.
ไปกันเลยโหมดนี้นะครับเราจะมีใครคิวได้
Five, four,
ครบ สี่สิบ คนก่อนก็
three, two,
ชนะไป
one.
Go go go
The battle has begun.
เอาบินไปไหนกัน รอด้วยเด้
Prepare for battle.
วิ่งเอาก็ได้ บินไม่ได้วิ่งเอา เปิดก่อนเลย เราเปิดก่อน เปิดหนึ่งสองไอ้ first blood ตามด้วยตัวที่สองคว้าระเบิดไปแล้ว
First blood.
ไปไหนกันหมด จะไปยังไง เอามา มาครับมา มา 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 มาอ้าวไม่นะอย่าไป โดดขึ้นไปครับ ไปช่วยเพื่อนปั๊บอ้าวไม่มีใคร ขึ้นมาแล้ว ยิง ยิง เรียบร้อยเอาไปไหน Come on baby อ้าวช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนคว้าระเบิดไปแล้ว โอ้อย่างถึก
Double kill.
double kill ไปครับ
Killing spree.
หนีก่อน หนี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  ตามมาตามมาตามมา เรียบร้อย บักกับบักยิงยิงยิง เก็บหมดเราเก็บหมด ไล่ครับไล่ตามไปตามไปวิ่งอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ทัน คว้าระเบิดไปแล้ว เรียบร้อย เปิดครับเรียบร้อย คว้าระเบิดไปแล้ว หนีก่อน หนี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  เข้ามัน เรียบร้อย
Enemy killing spree.
Enemy killing spree ไปต่อเลยครับ โอ้โหยิงขนาดนี้หมดแม็กยังไม่ตาย เรียบร้อย ไล่เก็บเราจะยิงอย่างเดียวครับเอา ยิงไปยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อ่า go เปิดอ่าโดดมาไม่ถึง เรียบร้อย unstoppable เราวิ่งหนีเอาเลือดกัน
Unstoppable.
โอเคเอาไป เรียบร้อย เราสิบแปดตัวแล้วเรายังไม่ตายเลย เอาโห แบบ ลูกกระสุนหมดซะก่อน ไม่ครับไป อีกสามตัวเท่านั้น นับถอยหลัง สอง
Just like
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยังไงตัวสุดท้ายยังไงตัวสุดท้ายยังไงเรียบร้อยครับ
Victory.
ผู้ชนะ <laughs> ธรรมดา Good job good team Good job นะจ๊ะ นะจ๊ะ